ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามและรับชมนะครับ ช่องนักสู้ ป หก sk นะครับ ครับมื้อนี้นะครับ ผมก็ได้มาซ่อมเครื่องเลื่อยไม้นะครับได้มาเปลี่ยนลูกสูบนะครับ เปลี่ยนเสื้อสูบ เปลี่ยนนี่ครับชุดลูกสูบแหวนนะครับ ตัวนี้ยี่ห้อนี้นะครับ แต่บ่รู้ว่าสิดีหรือสิบ่ดีนะครับ อาการที่เป็นนะครับก่อนสิได้เปลี่ยนเปลี่ยนนะครับก็คือร้อนแล้วก็ดับสตาร์ตยากนะครับ ก็เลยได้เปลี่ยน ตอนนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจั่งค่อยเบิ่งนะครับว่าเราเปลี่ยนไปแล้วสิใช้ดีได้ส่ำใดนะครับ ลูกสูบของจีนนะครับ โอเคครับผม